ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง กรกฎาคมโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผมก็เป็นแนวทาง มณีราศีกรกฎ แนวทางดับ ร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันแนวทางดับร้อยสิบหน่วยแบบตัวเดียวยาวๆส่วนนี้เป็นอดีตที่ผ่านมา แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับเก้าดับเก้า แนวทางที่แล้วก็ แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียวนะแบ่งปันเก้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ตาราง ตารางเข็มทิศ แนวทางสองตัวล่าง สี่สองสี่สาม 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 แบ่งปันสองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางฟางฟางข้าวฟาง เบ่งปันเด่นเจ็ด เจ็ดกับหนึ่ง คู่เจ็ดสาม เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ หกเจ็ดศูนย์หกเก้าหนึ่ง เน้นเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเน้นเจ็ดศูนย์แล้วก็หกเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวสองตัวล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสาม แบ่งปันเจ็ดแบ่งปันสามเจ็ดสาม อดีตที่แล้วสี่ศูนย์สี่ศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่สาม แนวทางสิบหน่วยล่าง สองตัวผ่านตัว ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบล่าง แนวทางสิบล่าง ดับเหลือเด่น นะดับเหลือเด่นเด่นเหลือดับ สรุปแล้ว แบ่งปันเจ็ด เจ็ดแปดเก้าและก็รองศูนย์สาม เจ็ดแปดเก้าและก็รองศูนย์สาม เป็นแนวทางสิบล่าง คนพี่พร ต่อไปกระผมใบนี้เออ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คัดคู่ สองตัวล่าง สมหวัง กลมกินุษ และก็อีกหลายท่าน คัด คู่ครบสองตัวล่างก็เหลือแค่คู่เด่นศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าและก็ห้าศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ซูมาอี เบ่งปันแนวทางบน เด่นสองรองสี่ สามสองสี่สามสองเก้าสามสองศูนย์ ศูนย์สามสี่ศูนย์สามเก้าศูนย์สามศูนย์ สองเจ็ดสี่สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดศูนย์ วินสองสี่ศูนย์สามเจ็ดเก้าสุมาอี เจ้าของ แนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยบน สิบหน่วยบนเอกเหมือนย่า ก็แบ่งปัน สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ก็แบ่งปันแปดชุดนะ แบ่งปันแปดชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ ก็แบ่งปัน สามชุด สามตัวที่สองชุดสามตัว ก็อดีตก็สรุปผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแปดหกสอง แปดหกแปด แปดหกสอง และก็แปดหกแปดนะ แปดหกสอง แปดหกแปด ก็แบ่งปันสองชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง ตัวเดียว รัชนก ก็แบ่งปันหนึ่งนะแบ่งปันหนึ่งตัวเดียวเนาะ อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ตัวเดียวหนึ่งหนึ่งตัวเดียว รัชนกเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชุดสองตัว ล่าง เอส เอ เค จากฝั่งซ้ายไปจากฝั่งขวาไปซ้าย จากฝั่งขวาไปซ้าย ก็แบ่งปัน ศูนย์ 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 เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง เก้า หนึ่ง คู่สองตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสิบบน ดับเรือเด่นแนวทางครบใบหนากหลักสิบ ดับเวียนพิง และก็อีกหลายท่าน ก็เหลือตัวเด่น หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่ตัว หลักสิบดับเหลือเด่นท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สองเที่ยวสองเที่ยว สี่ห้าเจ็ดและก็แปดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดและก็แปดศูนย์หนึ่ง แนวทางที่แล้วเก้าสองห้าสอง ศูนย์เก้า แปดแปด สองเจ็ด ก็จับเข้าเอาเองนะท่านผู้ชมนะสี่ห้าเจ็ดกับแปดศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้เทพบันลือสูตรขั้นเทพ เด่นแปดตัวเดียว จับคู่กันสามหกหกเจ็ดนะ สองสูตรชูนแปด จับคู่สามหกแล้วก็หกเจ็ด ก็จับคู่ตังนะจับคู่ตัง ใบนี้ครับผมดับ ดับตัวเดียวนะดับตัวเดียวรอสนอดับดับรอสนอ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วดับเจ็ดพันนะดับเจ็ด พัน สามเก้าสองนะสามเก้าสองดับเจ็ดก็ผ่าน สมมนฮีโร่เนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหกตัวเดียวดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว แนวทางดับร้อยสิบหน่อยนะดับรอสอนอนะท่านผู้ชม ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวนะดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัว คนสกราวอีกหนึ่งแนวทางสิบล่างแบบ สี่ตัวนะ คนสกราวเนาะ ซึ่งอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมห้าศูนย์แปดหก ห้าศูนย์แปดหกนะ ก็แบ่งปัน สี่ตัว นะแบ่งปันสี่ตัวแนวทางสิบล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวิ่งล่างคูเมือง เบ่งปันวิ่ง วิ่งสี่ตัวเดียวนะ วิ่งตัวเดียวสี่วิ่งสี่ตัวเดียวเนาะ ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็คงเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไป ก็ สวัสดีครับผม